โอเคครับ วันนี้ผมจะมา อ่ะ ทำคลิปเฉลยนะครับ ก็คือ เราจะมาเริ่มที่ข้อ สิบสอง ข้อ สิบสอง ลิมิตของ x เข้าใกล้สี่ ลิมิต x เข้าใกล้สี่ของ สี่ลบ x ส่วนด้วย สองลบ root x นะครับ อันนี้เวลาเราหาค่าลิมิต เราต้องเริ่มจากการที่เราต้องลองแทนค่าลงไปดูก่อนตลอดนะครับ ก็จะกลายเป็น สี่ลบสี่ส่วนด้วย สองลบด้วย root สี่ก็คือมันจะออกมาเป็น สอง ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็น ศูนย์ส่วนศูนย์ ถ้าเป็น ศูนย์ส่วนศูนย์ คือมันยังสรุปไม่ได้ อันนี้ยังไม่ใช่คำตอบ อ่า เราก็ต้องมาทำการจัดรูปมันหน่อย อันนี้เวลาเราเจอ root อย่างที่อาจารย์บอกนะครับ เวลาเราเจอ root ปุ๊บ ให้เราทำการคูณตัว conjugate เข้าไป ก็คือตัวสังยุคของมัน อ่า อ่า อันนี้ตัวสังยุคที่เราต้องคูณเข้าไปก็คือ ตัว สอง บวกด้วย root x อ่า ถ้าเราคูณเข้าเราก็ต้องหารออก สอง บวก root x อ่า คูณเข้าไป อ่า อันนี้ตัวด้านบนเราจะเขียนไว้เหมือนเดิม ก็คือจับมันอยู่ในรูปของการคูณกันเลย ก็เป็น สี่ลบ x คูณกับ สอง บวกด้วย root x อ่ะ ส่วนตัวด้านล่างเราจะมากระจายกันเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นรูปของผลต่างกำลังสอง หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง ออกมาเป็นหน้ากำลังสองก็คือ สองกำลังสองเป็น สี่ ลบด้วยหน้าลบด้วยหลังกำลังสองนะครับ ก็คือกลายเป็น ตัว root x กำลังสองก็เหลือแค่ x อ่า ซึ่งอันนี้มันจะตรงกันแล้ว พอมันตรงกันปุ๊บ เราก็จะจับมันตัดทอนกันได้ อ่า อันนี้ก็จะเหลือแค่ลิมิต อ่า เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้สี่ของ สอง บวกด้วย root x อ่า ซึ่งจะเท่ากับ แทนค่าลงไปเป็น สอง บวกด้วย root สี่ ก็คือออกมาเป็น สอง บวก สอง นะครับ ก็คือเป็น สี่ หา ค่าได้ครับ อ่า ข้อต่อไปข้อที่ สิบสาม อ่า เราก็ลองแทนค่าเข้าไปเหมือนเดิม สาม ยกกำลังสามเป็น ยี่สิบเจ็ด สามกำลังสองเป็นลบด้วย เก้า แล้วก็ สามคูณเก้าเป็นลบยี่สิบเจ็ดบวกด้วย เก้า อ่า อันนี้ ยี่สิบเจ็ด ลบยี่สิบเจ็ด เหลือ ศูนย์ ลบเก้า บวกกับ เก้า ก็เป็น ศูนย์ อ่า ข้างบนเราเป็น ศูนย์ แล้ว อ่า เดี๋ยวผมใช้สีเดิมดีกว่า อันนี้ข้างบนเราเป็น ศูนย์ ส่วนข้างล่างเราเป็น สามกำลังสองเป็น เก้า ลบด้วย สาม แล้วก็ลบด้วย หก เก้าลบสามเหลือ หก ใช่ไหมครับ แล้วก็ลบด้วย หก ก็เป็น ศูนย์ อันนี้ก็เป็น ศูนย์ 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 อีกแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ใช่คำตอบ เพราะว่าคำตอบ ศูนย์ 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 มันยังสรุปคำตอบไม่ได้ใช่ไหมครับ อ่ะ อันนี้มันจะเป็นยกกำลังด้วยอะไร มันเป็นยกกำลังค่ามากๆ กำลังสองกำลังสาม เราต้องทำการแยก factor ของมัน ออกมาเป็นหลายๆวงเล็บ อ่าแต่ว่าโดยปกติแล้วถ้ามันเป็นยกกำลังสามเนี่ยมันก็จะแยกยากใช่ไหมครับ อ่าถ้ามันจะไม่ได้แยกง่ายๆเหมือนกับตัวที่เป็นแค่กำลังสองก็คือตัวด้านล่างอ่ะเรามาแยกตัวด้านล่างก่อนดีกว่าแยกอ่ะตัวนี้มันแยกง่าย อ่าตัวแรกเราจะแยกอะไรออกมาดี อย่างที่อาจารย์บอกอันนี้มันมี x เข้าใกล้สามแปลว่าหนึ่งสิ่งที่ต้องมีแน่ๆหนึ่งหนึ่งตัวประกอบที่ต้องมีแน่ๆคือ x ลบสาม อ่าเราได้ x ลบสามมาแล้วหนึ่งตัวตัวอะไร ลบสามคูณกับอะไรได้ลบหกก็ต้องเป็นคูณกับบวกสองใช่ไหมครับก็เป็น x บวกสอง อ่าส่วนตัวด้านบนให้เราสังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นอันนี้ถ้าเกิดว่าเราสังเกตแยกออกมาเป็นคู่ๆแบบนี้ ตัวด้านหน้าเราสามารถดึงตัวร่วมได้ถ้าผมดึง x กำลังสองออกมาก็จะเหลือ x กำลังสามโดนดึงไปกำลังสองเหลือแค่ x ส่วน x กำลังสองโดนดึงไปแล้วก็จะเหลือแค่ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังคราวนี้ผมจะดึงลบเก้าออกมา อ่าเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็น x ตัวด้านหลังบวกเก้าโดนดึงไปลบเก้าก็จะเหลือลบหนึ่งนะครับอ่าใส่ที่ผมผมต้องดึงไปลบเก้าเพราะว่าอันนี้ ถ้าเกิดว่าเราดึงเป็นเก้าปุ๊บจะกลายเป็นอะไรถ้าเราดึงเป็นเก้าข้างในจะเหลือเป็นลบ x แล้วก็บวกหนึ่งซึ่งผมต้องการให้มันเหมือนกับตัวนี้คือเป็นลบให้เหลือข้างในเป็น x ลบหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าถ้ามันเหมือนกันปุ๊บผมสามารถดึงตัวร่วมอีกรอบได้ อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ผมเลยไม่ใช้มันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่าตัวด้านบนเราดึงตัวร่วมได้อีกรอบก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบเก้าคูณกับ x ลบหนึ่งอ่าซึ่งถ้าใครสังเกต x กำลังสองลบเก้ามันจะเป็นผลต่างกำลังสอง ซึ่งผลต่างกำลังสองเราก็สามารถแยกต่อได้เนาะก็จะแยกออกมาเป็น อ่า อันนี้อยู่ในรูปของหน้ากำลังสองลบด้วยหลังกำลังสองออกมาเป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังอ่า x ลบหนึ่ง ส่วนด้วย x ลบสามคูณกับ x บวกสอง อ่ะ อันนี้เราก็จะตัด x ลบสามออกไปได้นะครับมันมีเหมือนกันทั้งบนทั้งล่างละ อ่ะ ต่อมาพอเราตัดปุ๊บเราก็ลองแทนค่าเข้าไปดูมันจะอยู่ในรูปของฟอร์มที่เราตอบได้หรือยังถ้าเราลองแทนค่าเข้าไปดูแทน x บวกสามคูณกับ x ลบหนึ่งส่วนด้วย x บวกสองอ่ะพอเราแทนค่าไปก็จะกลายเป็น สามบวกสามเป็นหกคูณกับ สามลบหนึ่งเหลือสองส่วนด้วยสามบวกสองเป็นห้าเป็นสิบสองส่วนห้าอันนี้ก็เป็นค่าคงที่แล้วหาค่าได้นะครับ อ่าต่อมาเราจะมาดูข้อที่สิบสี่กัน อันนี้ผมอาจจะพูดเร็วนิดนึงเนาะยังไงผมก็จะ อัดเป็นคลิปไว้อยู่แล้ว อ่าโอเคครับ ต่อมาเราก็ลองแทนค่าเหมือนเดิม ถ้าเราแทนค่ามันจะกลายเป็นหนึ่งลบด้วย root ของหนึ่งลบกับศูนย์ใช่ไหมอ่าถ้าเราแทนศูนย์ลงไปศูนย์คูณสี่ก็เหลือศูนย์เนาะแล้วก็ส่วนด้วยศูนย์อันนี้ root ข้างใน root เหลือแค่หนึ่ง หนึ่ง root หนึ่งก็คือหนึ่ง root หนึ่งมันก็จะออกมาเป็นหนึ่งใช่ไหมหนึ่งลบหนึ่งก็เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นนี้เป็นศูนย์ส่วนศูนย์อีกแล้ว แต่มันยังไม่ใช่คำตอบนะครับอ่าข้อนี้จะคล้ายกับข้อสิบสองเวลาเราเจอ root เราต้องคูณ conjugate เข้าไปก็จะกลายเป็น แต่ว่าตัวนี้มันจะดูวุ่นวายหน่อย เพราะว่าตัว conjugate ของเราเนี่ยตัวข้างหลังเรามันเป็นตัวที่ข้างใน root เนี่ยมันจะมีก้อนข้างในอีกก้อนนึง แต่ว่ามันก็ทำเหมือนกันเนาะอ่าก็จะเป็นหนึ่งบวกด้วย root อ่าอันนี้ต้องระวังนะครับ อย่าเขียนข้างในเราไม่ต้องไปเปลี่ยนเครื่องหมายมันเนาะเครื่องหมายตรงนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน เพราะว่าตัวนี้ทั้งก้อนที่อยู่ใน root มันคือก้อนหลัง อ่า เราไม่ต้องไปเปลี่ยนเครื่องหมายมันเลย ด้วยหนึ่งลบสี่ x กำลังสองอ่าคูณกับ x กำลังสองอ่าตัวด้านบนเราจับมันคูณกระจายเข้าไปก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองก็เป็นหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวใน root ยกกำลังสองก็กลายเป็นถอด root ออกมาอ่าข้างล่างเป็น x กำลังสองคูณกับหนึ่งลบหนึ่งบวก root หนึ่งลบสี่ x กำลังสองอ่าอันนี้ด้านบนถ้าเรากระจายตัวลบกระจายเข้าไปก็จะกลายมาเป็นลบหนึ่งบวกด้วยสี่ x กำลังสองอ่าซึ่งหนึ่งเจอลบหนึ่งก็จะตัดไปหายเนาะอ่าอันนี้ก็จะกลายเป็นข้างบนเราก็จะเหลือแค่สี่ x กำลังสองอ่า x เข้าใกล้ศูนย์ข้างล่างเป็นเหมือนเดิม x กำลังสองคูณกับหนึ่งบวกด้วย root หนึ่งลบสี่ x กำลังสองอ่าถึงตรงนี้เห็นไหมครับ x กำลังสองเราจะตัดกันได้ก็จะกลายเป็นอ่าพอตัดกันปุ๊บข้างบนเราก็จะเหลือแค่ เราก็จะกลายเป็นลิมิตด้านบนเป็นสี่ด้านล่างเหลือหนึ่งบวกด้วย root หนึ่งลบสี่ x กำลังสองอ่ะซึ่งพอเราแทนค่าลิมิตก็จะกลายเป็นสี่ส่วนด้วยหนึ่งบวกกับ root หนึ่งออกมาเป็นสี่ส่วนสองใช่ไหมครับเท่ากับสองซึ่งหาค่าได้อ่ะต่อมาจะเป็นในส่วนของ squeeze theorem ผมขออธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะ squeeze theorem ถ้าเกิดเราพูดถึงหลักการง่ายๆของมันก็คือ มันจะเป็นการที่สมมุติว่าผมผมอยากได้ f(x) แต่ว่าผมหาค่ามันตรงๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นแต่ว่าผมผมนั้นรู้ว่ามันมีขอบเขต ขอบเขตของมันเป็น gx กับ hx แบบนี้อ่าคือถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆแล้วอยากผมอยากให้นึกภาพตามเป็นแบบนี้ สมมุติว่าผมมีค่า x อยู่ค่าหนึ่งอ่าผมมีค่า x อยู่ค่าหนึ่งซึ่งผมรู้ว่าเนี่ย x เนี้ยมันอยู่ระหว่างหนึ่งถึงสิบอ่าแต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยคือ x ผมมันจะเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมอ่าผมไม่สามารถบอกได้เลยว่าตัว x เนี่ยมันเป็นอะไรผมรู้แค่ว่ามันอยู่ระหว่างหนึ่งถึงสิบวิธีที่ผมจะทำให้รู้ค่า x ได้จากการที่ผมมีตัวขอบเขตสองตัวเนี้ยแปลว่าผมต้องทำไง ผมต้องพยายามบีบให้มันมาเท่ากัน ถ้าเกิดว่าผมบีบเปลี่ยนละ ผมไม่เอาละตัวข้างหลัง ผมเปลี่ยนจาก อันนี้กลายเป็นถ้าผมบอกว่ามันอยู่ระหว่างหนึ่งถึงหนึ่งอ่ะอันนี้ตัวอสมการผมยังเป็นจริงอยู่ไหมมันยังเป็นจริงอยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับอ่าอันนี้ก็ยังเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ ถ้าเกิดการที่ผม fix ขอบเขต ผมมีขอบเขตของมันบอกว่ามันอยู่ในช่วงเนี้ย แล้วก็ผมพยายามสิ่งที่ผมต้องการก็คือพยายามทำให้จากตรงเนี้ยเครื่องหมายตัวนี้เนี่ยจากเครื่องหมายตัวนี้สิ่งที่ผมต้องการทำนะ ก็คือการทำให้เครื่องหมายตรงเนี้ยจากน้อยกว่าเท่ากับสองตัวเนี้ยมันกลายเป็นเครื่องหมายเท่ากับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าขอบเขตผมมันโดน fix แบบนี้ จากอ่ะ x มันน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแล้วก็น้อยกว่าหรือ x หนึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับ x ก็คือ x อยู่ระหว่างหนึ่งกับหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวเครื่องหมายเนี่ยมันจะโดน fix ให้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเท่ากับได้ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บผมเลยรู้ค่า x แล้ว นี่จะเป็นหลักการง่ายๆของตัว squeeze ก็คือสมมุติว่ามันมีอ่ะถ้าผมมีค่า sin อยู่ ซึ่งพวกตัวอันนี้มันจะใช้กับตัว squeeze จะใช้ในกรณีที่เป็นกราฟที่อ่าเป็นฟังก์ชันที่มีขอบเขตชัดเจน อย่างเช่นตัวฟังก์ชันตรีโกณมิติ sin กับ cos ใช่ไหมครับ ถ้า sin sin x cos sin อ่าเป็น sin หนึ่งส่วน x อะไรแบบนี้อ่าถ้าผมอยากรู้อ่าถ้าผมอยากรู้ตัวนี้อ่าผมอยากรู้ตัวนี้ แต่ว่านี้ถ้าเราลองแทนค่าไปดูปุ๊บ อันนี้เป็นแทนค่าเป็นศูนย์กับ sin ศูนย์คูณกับอะไรหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนศูนย์ซึ่งหนึ่งส่วนศูนย์ทางลิมิตหนึ่งส่วนศูนย์มันจะไม่ใช่ศูนย์จริงๆใช่ไหมครับ ทางลิมิตตัวนี้มันจะเป็น infinity ซึ่งตัวเนี้ย sin infinity มันหาค่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นพอมันหาค่าไม่ได้ปุ๊บ อันเนี้ยมันก็ทำแต่ว่าเราจะไม่ตอบว่ามันเนี้ยมันหาค่าไม่ได้เนาะ เราจะตอบมันว่าอันเนี้ยมันก็ยังเป็นอยู่ในรูปของฟอร์มที่มันยังสรุปคำตอบไม่ได้เหมือนกัน อ่ะก็จะทำนองเดียวกันกับพวกตัวศูนย์ส่วนศูนย์เนาะ มันเป็นฟอร์มที่เราสรุปคำตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้น อ่ะอันนี้เราจะต้องทำการ แต่ว่าเรารู้อยู่แล้วนี่ว่าไซน์อ่ะถ้าเกิดว่าอันนี้บางคนอาจจะรู้นะครับ ว่าตัวไซน์เนี่ยมันจะมีขอบเขต ซึ่งขอบเขตของมันจะอยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงหนึ่งเสมอ อ่ะแต่ว่าตอนนี้เหมือนกันหรือยัง ผมรู้ขอบเขตของไซน์ก็จริง อ่ะแต่ว่าตัว x อันนี้มันยังสิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือตัว x ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมต้องคูณ x เพิ่ม อ่ะถ้าคูณเพิ่มทำไงล่ะ คูณเพิ่มเราก็ต้องคูณเข้าไปทุกตัว อ่าคูณตัวข้างหลังด้วย ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วพอเรา take ลิมิตเข้าไป เอาลิมิต take เข้าไปปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น อ่า ตอนนี้เสร็จปุ๊บ ผมต้องการให้ ผมจะ take ลิมิตทั้งสองตัวนี้ ซึ่งลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของลบ x มันเท่ากับศูนย์ แล้วมันก็จะเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของ x ด้วย อ่า ผมได้แล้วว่าพอผม take ลิมิตปุ๊บ ตัวนี้กับตัวนี้เป็นศูนย์ ศูนย์ทั้งคู่ มันก็จะเหมือนกับกรณีนี้ พอมันเป็นหนึ่งทั้งคู่ เราจะโดนบีบจากเครื่องหมายที่มันแปลว่าอันเนี้ยมันอยู่ในช่วงนี้นะ มันจะโดนบีบละให้มันเหลือแค่เครื่องหมายเท่ากับเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ของเราเราก็เลยสรุปคำตอบได้ว่าตัวลิมิต ค่าตรงกลางของเราคือลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ที่เราต้องการจะหาของ x sin x คูณกับ sin หนึ่งส่วน x นะครับ มันจะต้องเท่ากับศูนย์ด้วยเหมือนกัน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวทฤษฎีของ squeeze ไม่อ่ะ อันนี้จะเป็นแค่ตัวอธิบายคร่าวๆเนาะ อ่ะ ต่อมา จะเป็นข้อโจทย์ข้อสิบหก อ่ะ อันนี้จะคล้ายๆอันเมื่อกี้ อ่า ก็จะเป็นอ๋อ เมื่อกี้ผมลืมพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆแล้วตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ fix ค่าตัวนี้ค่า x เราไม่รู้ว่ามันเป็นค่าลบหรือค่าบวก เวลาเราคูณกระจายเข้าไปต้องระวังนะครับ เพราะว่าเวลาอ่านสมการถ้าเกิดว่าเราคูณตัวที่มันเป็นลบมันจะโดนกลับเครื่องหมายเนาะ อ่า แต่ว่าจริงๆที่ผมไม่ได้สนใจเรื่องกลับเครื่องหมายจริงๆแล้ว อันนี้มันต้องข้อนี้ที่ผมทำมันต้องมีสองกรณี กรณีที่เป็นลบกับที่เป็นบวกเนาะ แต่ว่าไม่ว่ายังไงมันคือการแค่ อ่า เราสลับกลับไปอีกทีหนึ่งเฉยๆเนาะ มันก็จะไม่ได้มีผลอะไรมาก แต่ว่าจริงๆแล้วเราควรจะทำแบ่งแยกกรณีครับ อ่า ถ้าเป็นข้อนี้มันจะเข้าเป็น อ่า ตัวนี้มันจะเป็น infinity ใช่ไหม คล้ายๆตัวอย่างผมเลย อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะมาใช้ squeeze ทำเหมือนกัน โดยที่เรารู้อยู่แล้วว่าตัว sin เนี่ย sin หนึ่งส่วน x ของเรา มันจะมีขอบเขตใช่ไหม พวกตัวตรีโกณมิติ sin กับ cos จะมีขอบเขตเสมอ ขอบเขตของมันอยู่ที่หนึ่งถึงลบหนึ่งถึงหนึ่งเนาะ อ่า ซึ่งเหมือนกันหรือยัง มันยังไม่เหมือนกับตัวโจทย์เนาะ เพราะว่าเรามี x กำลังสองคูณอยู่ ซึ่ง x กำลังสองเป็นค่าบวกอยู่แล้ว ถ้าเป็นอสมการค่าบวกคูณเข้าไป มันจะไม่ต้องกลับเครื่องหมายอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็น อ่า ตัวนี้ กระจายเข้าไปเลย อ่ะ ซึ่งผมก็จะ take limit เข้าไปที่ตัวหัวกับตัวท้ายมัน เพื่อพยายามจะบีบมันเหมือนกับที่ผมบอกเนาะว่าเราต้องพยายามบีบมัน ซึ่ง อ่ะพอเรา take limit x เข้าใกล้ศูนย์ อันนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ อ่ะตัวตัวด้านหลังของเราเป็น limit x เข้าใกล้ศูนย์ของ x กำลังสอง ซึ่งก็เท่ากับศูนย์เหมือนกัน อ่ะพอมันเท่ากันแล้ว ตัวหัวกับตัวท้ายเรา take limit แล้วมันเท่ากัน แปลว่าตัวตรงกลางจากเครื่องหมายนี้ เครื่องหมายอย่างที่ผมบอกเนาะ เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับของเราเนี่ยมันจะกลายถูกเปลี่ยนไปโดยปริยายเลยกลายเป็นเครื่องหมายเท่ากับแทน เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ค่าออกมาเป็นค่าลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของ x กำลังสอง sin หนึ่งส่วน x ของเราจะกลายเป็นศูนย์โดย squeeze theorem นะครับ อ่า ต่อไปเป็นข้อสิบเจ็ด ข้อสิบเจ็ดอันนี้ก็จะคล้ายๆกันเนาะ ตัว cos เราก็จะมีขอบเขตเหมือนกัน ก็จะเป็นขอบเขตของตัว cos ก็จะเหมือนกับตัว sin เนาะ อ่า น้อยกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งซึ่ง อ่า เป็นลบหนึ่งถึงหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้ อ่า อย่างที่ อ่า โทษนะครับ อ่า อันนี้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะว่าจริงๆแล้วตัว x เนี่ยพอเราไม่รู้ว่ามันเป็นค่าลบหรือค่าบวก x เราเข้าใกล้ศูนย์นี่ เพราะฉะนั้นเข้าใกล้ศูนย์เรา มันแปลว่าไม่เราสนใจทั้งทางลบแล้วก็ทางบวกเลยเนาะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอันนี้มันจะต้องทำการแยกกรณี กรณี x น้อยกว่า น้อยกว่าศูนย์เนาะ ถ้า x น้อยกว่าศูนย์ปุ๊บจะกลายเป็นอะไร x น้อยกว่าศูนย์ก็จะกลายเป็น เวลาเราคูณตัวที่มันติด x น้อยกว่าศูนย์ก็คือ x ติดลบใช่ไหมครับ ถ้าเราคูณตัวที่มันติดลบเข้าไปอ่ะสมการเราจะต้องกลับเครื่องหมายกลายเป็นลบ x อ่า cos อ่า เราจะต้องกลับเครื่องหมายมันหมดเลย แต่ว่า อ่า ถามว่ามันมีผลอะไรไหม มันก็แทบจะไม่มีผลอะไรเลย เพราะว่าพอเรา take limit หัวเข้าไป x เข้าใกล้ศูนย์ของลบ x อ่ะ มันกลายเป็นศูนย์ แล้วอีกตัวหนึ่ง x เข้าใกล้ศูนย์ของ x ก็เป็นศูนย์อ่ะที่ผมบอกไม่มีผลคืออะไร เพราะว่าตัวนี้ไม่ว่ามันจะเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ หรือว่าเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ ถ้ามันโดน fix แล้วหัวเราเป็นศูนย์ท้ายเราเป็นศูนย์ยังไงตัวตรงกลางเราตรงนี้เครื่องหมายเรามันโดน fix ละจากกลายเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ หรือว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเนี่ยมันจะกลายเป็นเครื่องหมายเท่ากับอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันเลยแทบไม่มีผลอะไรเลย แต่ว่าที่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องเช็คแบบนี้ อ่า เราต้องแยกเป็นสองกรณีเนาะกลายเป็นกรณีที่ x เนี่ยมันมากกว่าศูนย์ด้วย อ่า อันนี้จะเป็นวิธีทำโดยละเอียดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าทำตามถูกต้องตามหลัก มันก็ควรจะทำการแยกแบบนี้ อ่า ถ้าเราคูณ x มากกว่าศูนย์เนี่ยก็คือ x เป็นบวก x เป็นบวกอ่ะสมการเราไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย อ่า x cos หนึ่งส่วน x กำลังสอง อ่า แล้วก็ทำเหมือนกันเลย ลบ x เท่ากับศูนย์ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของ x ก็เป็นศูนย์อ่า ไม่ว่ากรณีไหนก็จะเป็นศูนย์หมดเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเหมือนกันเนาะ มันโดน fix กลายเป็นเท่ากับไปแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่ากรณีที่ x เป็นลบหรือเป็นบวก อันนี้จริงๆแล้วมันคือการที่ผมตรวจสอบเนาะว่าลิมิตฝั่งนี้ลิมิต อ่าอันนี้เป็นตัวลิมิตเข้าใกล้ x ทางทางซ้ายเนาะ อันนี้เป็นลิมิตเข้าใกล้ x ทางขวา ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า ซึ่งพอลิมิต x ทางซ้ายกับทางขวาเท่ากัน ก็จะสรุปได้ว่าลิมิตของผมเนี่ย มันก็จะกลายเป็น x อ่า ตัวลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์เฉยๆ ของ cos หนึ่งส่วน x กำลังสองเนี่ย มันจะต้องเท่ากับศูนย์ด้วย โดย squeeze theorem เนาะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้คลิปเฉลยวันนี้นะครับ ถ้าถ้ามีใครสงสัยทักมาถามผมได้เลยเนาะ โอเคครับ ขอบคุณ